สวัสดีค่ะ ในเล่มนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการแก้สมการกันเนาะ การแก้สมการคืออะไรอย่างแรกเลยให้เรารู้จักคำว่าสมการก่อนค่ะ สมการในที่นี้ก็คือประโยคสัญลักษณ์ที่มีเครื่องหมายอย่างเงี้ยคือเครื่องหมายเท่ากับนะคะ อ่านว่าเครื่องหมายเท่ากับค่ะ เวลาเขียนสมการจะมีสองข้างค่ะ ก็คือข้างซ้ายกับข้างขวาแล้วก็มีเท่ากับตรงนี้ค่ะ ความหมายก็คือสิ่งที่อยู่ด้านซ้ายอันนี้นะคะจะต้องมีค่าเท่ากับสิ่งที่อยู่ด้านขวาพอดีนั่นเองก็คือมีค่าเท่ากันเลย และการแก้สมการค่ะ คือการที่เราจะพยายามหาค่าตัวที่เราไม่รู้จักในสมการอะอย่างเช่น เราบอกว่า x บวกสองเท่ากับห้าหมายความว่าไง หมายความว่าด้านซ้ายคือก้อนนี้นะคะ มีค่าเท่ากับด้านขวาค่ะ แต่ด้านซ้ายเนี่ยมันยังมีตัวตัวหนึ่งที่เราไม่รู้ว่ามันคือเลขอะไรเลยคือคือ x ตัวนี้ค่ะเห็นไหมอันเนี้ยแสดงว่าเวลาเราแก้สมการเราต้องการแก้หาค่าหาค่า x อ่ะลองดูอันต่อไปแปดบวก a ค่ะเท่ากับเก้าหมายความว่าด้านซ้ายมีค่าเท่ากับด้านขวาแต่ด้านซ้ายมันดันมีตัวหนึ่งที่เราไม่รู้จักไม่รู้ค่าเลยคืออะไรคะไม่รู้ว่ามันคือเลขอะไรคือคือ a เราก็ต้องหาค่าหาค่า a นั่นเองอ่ะอันต่อมาอ่ะอันต่อมาหัวใจบวกสี่เท่ากับแปดหมายความว่าด้านซ้ายเนี่ยไอหัวใจบวกสี่เนี่ยจะต้องเท่ากับด้านขวาก็คือก็คือแปดนะคะมีตัวหนึ่งตัวที่เราไม่รู้คือหัวใจตัวนี้ว่ามีค่าเท่าไหร่นะคะต่อไปค่ะสองบวกสี่เหลี่ยมค่ะเท่ากับเท่ากับเจ็ดค่ะก็คือสองบวกสี่เหลี่ยมต้องมีค่าเท่ากับเท่ากับเลขเจ็ดเลยแต่ไอ้สี่เหลี่ยมตัวเนี้ยเราไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีค่าเท่าไหร่เพราะฉะนั้นการแก้สมการก็คือเราจะพยายามทำอะไรคะเนี่ยทุกตัวเลยทั้งสี่ตัวที่เราไม่รู้ค่าเนี่ยเราต้องการหาค่าค่ะหาค่าของของตัวแปรค่ะตัวแปรก็คือตัวที่เราไม่รู้ค่านี่แหละว่ามันมีค่าเป็นเท่าไหร่เนาะแล้วเราจะไปหาค่าตัวนี้กันว่าสรุปแล้วมันต้องเป็นเท่าไหร่อันนี้เรียกว่าสมการนะคะเวลาเราเจอสมการในสมการนะคะให้จำไว้อย่างหนึ่งว่าตัวแปรที่เราไม่รู้ค่าค่ะมันไม่จำเป็นจะต้องเป็น x นะคะมันจะเป็นตัวอักษรเป็นรูปเป็นอะไรก็ได้คือสิ่งที่เราไม่รู้ว่ามันมีค่าเป็นเลขเท่าไหร่แค่นั้นโอเคไหมคะมันไม่จำเป็นต้องเป็น x เสมอไปมันจะเปลี่ยนเป็นกอไก่ขอไข่สี่เหลี่ยมวงกลมก้อนเมฆดอกไม้ใบไม้ก้อนหินหรือว่าจะเป็นตัว เอ บี ซี ได้ทั้งหมดเลยนะคะเห็นไหมแต่ว่าเวลาเราเจออะเวลาที่เขาเอามาใช้เยอะๆเขามักจะเขียนเป็น x หรือว่าเป็น y ค่ะเพราะว่ามันคือตัวแปรที่เราคุ้นชินกันเฉยๆเราก็เลยใช้ตัวพวกเนี้ยเยอะแค่นั้นเองเนาะเพราะฉะนั้นตัวเจอตัวอื่นไม่ต้องตกใจมันมันเหมือนกันใช้ตัวไหนก็ได้นะคะ แนวคิดในการแก้สมการคือสมมุติว่าเรามีสมการคืออันนี้ค่ะ x บวกห้าค่ะ เท่ากับเก้าค่ะ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะแก้สมการมาเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเราจะได้ออกมาว่า x ค่ะ เท่ากับเลขเท่าไหร่นั่นเอง โอเคไหมอ่ะ ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เขาให้ค่ะ เป็นดอกไม้บวกแปดเท่ากับสิบสองค่ะ ตัวที่เราไม่รู้ค่าคือดอกไม้ค่ะ ระหว่างทางค่ะ เราจะเราก็จะเป็นขั้นตอนการแก้สมการมาเลย จนกว่าเราจะรู้ว่าไอ้ตัวดอกไม้ที่เราไม่รู้เนี่ยมีค่าเป็นเป็นเท่าไหร่ค่ะ นั่นคือสิ่งที่เราอยากได้อะถ้าเขาให้เป็น ยี่สิบ ลบ a ค่ะ เท่ากับห้า สิ่งที่เราไม่รู้คือคือ a ค่ะ แสดงว่าเราอยากได้ว่า a ของเราเป็นเป็นเท่าไหร่เห็นไหมค่อยๆแก้ไปแล้วเราก็จะได้คำตอบพวกนี้ค่ะ ถ้าสิ่งที่เขาให้คือ สามสิบ บวกหัวใจค่ะ เท่ากับ หกสิบ ค่ะ สิ่งที่เราอยากได้คือตัวที่เราไม่รู้ค่าคือหัวใจค่ะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง คราวนี้เรามาเริ่มกันที่เลเวลหนึ่งค่ะ ก็คือสมการที่มีแค่มีแค่บวกลบนะคะ สังเกตสมการนี้ค่ะ x บวกสามค่ะ เท่ากับแปดค่ะ ตัวที่เราไม่รู้ค่าคือคือ x ค่ะ สิ่งที่เราอยากได้คืออะไรนะ เมื่อกี้เราบอกว่าแล้วว่าแนวคิดของเราคือทำไปเลย แล้วเราอยากได้ว่า x มีค่าเท่ากับเท่ากับเท่าไหร่ สังเกตเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะเราอยากได้แค่ x แล้วเครื่องหมายเท่ากับแสดงว่าอะไรเกินคะไอ้นี่ไง อันนี้ อันนี้เป็นไงคะ อันนี้มันเกินมาถูกไหมคะ เพราะเราอยากได้ x เท่ากับ เราก็ต้องคิดแล้วว่า แล้วทำไงอ่ะ ให้ตัวเนี้ยหายไป อ่า ทำไงให้หายไปคะ ทำให้หายไปมันก็คือทำให้เป็นเลขอะไร x บวกอะไรได้ x เหมือนเดิม x บวกอะไรเท่ากับ x คะ x บวก x บวกศูนย์ถูกไหมคะ ได้ x เหมือน ได้ x เหมือนเดิมเนาะ ศูนย์เอาไปบวกกับเลขอะไรได้ ได้ตัวเดิม เพราะฉะนั้นเราต้องการให้ตัวเนี้ยหายไป หายไปก็คือทำให้เป็น ทำให้เป็นศูนย์ค่ะ เราก็คิดนิดนึงค่ะ เรามีอะไรอยู่นะ เรามีบวกสามอยู่ เราต้องการให้บวกสามหาย กลายเป็นศูนย์ เราต้องทำไงดี มีบวกสามเราก็ต้องลบ ลบสามถูกไหมคะ อ่า ถ้าเราเอาบวกสามลบสามปุ๊บได้ ได้ศูนย์ ได้ศูนย์ก็คือหายไปแล้วนั่นเอง อ่า หายไปนะคะ แล้วเราจะทำยังไงดีอ่ะ เราต้องการลบสาม อยู่ๆเราลบสามได้ไหมอ๋อ หรือเราเราลบสามในสมการมันจะเท่าเดิมไหม มันจะไม่เท่าเดิม แต่เราสามารถทำให้มันเท่าเดิมได้โดยการทำไงคะ ถ้าเราต้องการลบสาม ให้เราลบสามทำไม ทั้งสอง ทั้งสองข้างค่ะ ทั้งสองข้างอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเราจะเพิ่มลบสามเข้าไปในสมการ เราจะต้องเพิ่มลบสามเข้าไปทั้งสองข้าง ก็คือสองข้างของเครื่องหมายเท่ากับทั้งด้านซ้ายและด้านและด้านขวาค่ะ แบบนี้เราจะคิดต่อได้ค่ะ โอเคนะ คิดต่อนะ เราจะได้เป็น x บวกสามลบสาม บวกสามลบสามกลายเป็น กลายเป็นศูนย์ ก็คือ x บวก x บวกศูนย์นั่นเอง เท่ากับแปดลบสามได้ ได้ห้าค่ะ x บวกศูนย์ได้ x ค่ะ ฝั่งขวาค่ะ มีเลขห้าตัวเดียวก็คือห้า อุ้ยได้ยัง ได้แล้วนี่ไง เป็น x เท่ากับเท่าไหร่ที่ที่เราต้องการได้ x เท่ากับเท่ากับห้านะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถทำแบบนี้ได้ค่ะ โอเคไหม เราสามารถลบด้วยตัวเลขที่เท่ากันทั้งสองข้างของสมการได้อะแล้วถ้าเราเจอเป็น x ลบสามเท่ากับเก้าแทนนะคะ เราก็ต้องคิดเหมือนเดิมเลย ขบวนการนะ เราทำไปปุ๊บ เราอยากได้ว่า x เท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอะไรเกินคะ ลบสามเกิน ลบสามเกินทำไมให้ลบสามหายไป ลบสามทำไงให้เป็นศูนย์ ลบสามก็ต้องบวก บวกสามอ่า ลบสามบวกสามได้ ได้ศูนย์ เพราะฉะนั้นเราจะทำไงคะ เราจะบวกสามเข้าไปทั้งสองข้างของสมการอ่า เขียนสมการเดิมเข้ามาก่อน เห็นไหม เสร็จแล้วเราทำไงคะ บวกสามค่ะ เข้าไปทั้งสองข้างของสมการ เวลาบวกต้องบวกทั้งสองข้าง เราบวกข้างเดียวได้ไหม ไม่ได้นะคะ ไม่งั้นอยู่ๆเราทำไมอ่ะอย่างเช่น เราบอกว่าสองเท่ากับสองอ่าอันเท่ากันจริงเนาะเลขเดียวกัน แล้วอยู่ๆหนูบอกว่าเออหนูอยากบวกสามฝั่งซ้ายค่ะ แต่หนูไม่บวกฝั่งขวา หนูจะได้เป็นห้าเท่ากับสองมันยังเท่ากันไหม มันไม่เท่ากันแล้วไง เพราะฉะนั้นเวลาบวกเราต้องบวกทั้งสองข้างเพื่อให้มันเท่ากันเหมือนเหมือนเดิมอ่ะคราวนี้เราได้แล้วเราก็คิดเลขกัน ลบสามบวกสามได้ได้ศูนย์แล้วก็เก้าบวกสามได้สิบสอง x บวกศูนย์ได้ได้ x x บวกศูนย์ได้ x ค่ะ เท่ากับฝั่งขวาเหลือแค่สิบสองจบไหมอ๋อจบแล้วนี่ไงเราได้คำตอบแล้วว่า x เท่ากับสิบสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราทำอะไรได้นะคะ เราสามารถบวกทั้งสองข้างด้วยเลขเดียวกันได้ เมื่อกี้เราสามารถลบทั้งสองข้างด้วยเลขเดียวกันเนาะ แล้วเราก็สามารถบวกทั้งสองข้างด้วยเลขเดียวกันได้นะคะ ลองเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งนะ x บวกสิบเอ็ดเท่ากับสามสิบสองค่ะ บวกสิบเอ็ดทำไงให้สิบเอ็ดหายไปคะ มันเป็นบวกอยู่ อยากให้มันหายไปก็ต้อง ก็ต้องลบ เราก็เลยได้เป็น เขียนอันเดิมขึ้นมาก่อน แล้วเราทำไงนะ มันมีสิบเอ็ดอยู่ เราไม่อยากได้สิบเอ็ดเลย เราลบ ลบสิบเอ็ด แต่เวลาลบต้องลบทั้งสอง สองข้าง อ่ะ ฝั่งซ้ายค่ะ x บวกสิบเอ็ด ลบสิบเอ็ด สิบเอ็ด ลบสิบเอ็ด ได้ ได้ศูนย์ค่ะ สามสิบสอง ลบสิบเอ็ด ได้ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง x บวกศูนย์ได้ x เท่ากับยี่สิบเอ็ด จบไหม จบแล้วนี่ไงได้ x เท่ากับอะไรเอ่ยของเรา และอะไรเอ่ยของเราคือ ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้น x ก็มีค่าเป็น ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง อ่ะ ลองฝึกต่อมา x บวกสิบห้า เท่ากับสามสิบค่ะ เราอยากได้ x ถูกไหมคะ เพราะเรามีตัวแปรคือ x แต่ว่ามันมีอะไรเกินมานะ มีบวกสิบห้าเกินมา บวกสิบห้าเกินทำไงให้หาย ลบด้วย ลบด้วยสิบห้า แต่เวลาลบต้องลบทั้งสองข้างของสมการ อ่ะ x บวกสิบห้าลบสิบห้า สิบ บวกสิบห้าลบสิบห้าได้ ได้ศูนย์ถูกไหมคะ ก็กลายเป็น x บวกศูนย์นั่นเอง เท่ากับ สามสิบลบสิบห้าได้สิบห้า x บวกศูนย์ได้ x ค่ะ ก็เลยได้ x เท่ากับสิบห้า เป็นคำตอบของเราเรียบร้อย อ่ะลองดูอันนี้ค่ะ x ลบหนึ่งเท่ากับสี่เรามี x ลบหนึ่งเท่ากับสี่แต่เราอยากได้ x เท่ากับเลยอะไรเกินมาลบหนึ่งเกินเกินมาลบหนึ่งเกินมาทำไงให้หายไปก็บวกอีกหนึ่งทั้งสองข้างนั่นเองลบหนึ่งบวกหนึ่งกลายเป็นศูนย์นะคะก็กลายเป็น x บวกศูนย์เท่ากับสี่บวกหนึ่งได้ห้าได้เป็น x เท่ากับห้านั่นเองค่ะโอเคไหมได้คำตอบแล้วเนาะ อ่ะลองดูข้อนี้ค่ะ x บวกเก้าเท่ากับสิบสามเรามี x บวกเก้าเท่ากับสิบสามเราอยากได้ว่า x เท่ากับเท่าไหร่ถูกไหมคะเราต้องการแก้หาค่า x อะไรเกินคะบวกเก้าเกินอยากได้ x อย่างเดียวเพราะฉะนั้นกำจัดกำจัดบวกเก้าก่อนกำจัดยังไงบวกเก้าทำไงให้หายไปลบลบเก้าเวลาลบต้องลบทั้งสองทั้งสองข้างนะคะเลยได้กลายเป็นบวกเก้าลบเก้ากลายเป็นศูนย์ก็กลายเป็น x บวกศูนย์ค่ะเท่ากับสิบสามลบเก้าได้สี่ได้เป็น x เท่ากับสี่เรียบร้อย อ่ะข้อนี้ค่ะ x ลบสิบสามเท่ากับสิบเรามี x ลบสิบสามเท่ากับสิบเราอยากได้ x ว่าเท่ากับเท่าไหร่อะไรเกินมาลบสิบสามเกินมาหนูอยากได้ x ตัวเดียวเพราะฉะนั้นหนูทำไงคะลบสิบสามทำไงให้ลบสิบสามหายไปก็บวกด้วยสิบสามอ่าทั้งสองข้างค่ะ x ลบสิบสามบวกสิบสามได้เท่าไหร่ลบสิบสามบวกสิบสามได้ได้ศูนย์ค่ะเท่ากับสิบบวกสิบสามได้ยี่สิบสาม x บวกศูนย์ได้ x ค่ะเท่ากับยี่สิบสามเรียบร้อยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องจำไว้ในการแก้สมการคืออะไรคะถ้ามันมีบวกหรือลบเราทำไงคะเรากำจัดให้หายไปได้โดยการทำให้เป็นศูนย์ใช่ไหมคะถ้าบวกอยู่เราลบทั้งสองข้างถ้าลบอยู่เราบวกทั้งสองข้างนั่นเองเราสามารถบวกด้วยเลขที่เท่ากันสองข้างของสมการได้และเราสามารถลบด้วยเลขที่เท่ากันทั้งสองข้างของสมการได้นั่นเองเดี๋ยวเราไว้เจอกันในเลเวลต่อไปค่ะ